สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้เกม Hogwarts Legacy ผมจะพามาจับสัตว์เลี้ยงที่ชื่อว่า
I need your help, friend.
Graphorn Graphorn เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่ ข้อดีของมันมี สอง อย่างคือ หนึ่ง เป็นสัตว์ขี่ได้นะครับ จะเป็นสัตว์ขี่ตัวที่ สาม ของเรา เอาไว้วิ่งบนพื้นอย่างเดียวนะบินไม่ได้กระโดดไม่ได้ ข้อดีอย่างที่ สอง ก็คือเวลาเราเอาไปเลี้ยงในห้องต้องประสงค์เนี่ย เขาจะให้ Graphorn กับเราก็คือให้เขาเขากับเราเป็นของรางวัลเมื่อเราดูแลเขา และของชิ้นนี้เนี่ยมันจะเอาไว้ใช้ตีบวกพวกอุปกรณ์สวมใส่ระดับ สาม ได้ครับ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษอยู่ก็คือไม่ใช่ว่าเราเนี่ยบังเอิญไปเจอรังของมันแล้วก็จับมันได้เลยนะครับ ถ้าไปเจอรังมาแล้วเนี่ยแต่เรายังไม่ผ่าน quest มันจะไม่มี Graphorn ให้จับ ดังนั้นเราต้องเล่น quest เนื้อเรื่องนะครับ quest สีทองเนี่ยสีเหลืองไปเรื่อยๆ จนกว่าจะผ่าน quest ที่ชื่อว่า Sam Baker Trial นะครับ เมื่อผ่าน quest นี้ได้ปั๊บเนี่ย หลังจากนั้นพอเราหารังของ Graphorn เจอ เราก็จะเจอ Graphorn อยู่ที่นั่น และสามารถจับมาได้ครับ เนื้อหาจากใน quest ก็คือเราจะต้องไปเปิดประตูที่หนึ่ง ซึ่งถ้าจะเปิดเนี่ยมาต้องมี Graphorn คอยช่วยครับ แล้ว Graphorn เป็นสัตว์เลี้ยงที่มีศักดิ์ศรีและทรงพลัง
Expelliarmus.
เขาจะไม่ยอมให้เราจับง่ายๆครับ วิธีที่เราจะเอาชนะใจก็คือต้องดวลเดือดกันครับ ต้องดวลดวลหมายเอาชีวิตกันก่อน ถ้าชนะได้สำหรับในเรื่องของ quest นะ เราก็จะได้ Graphorn ตัวนี้ไปช่วยไปช่วยใน quest ครับ
Who are face one?
และเมื่อเราได้ Graphorn ตัวนี้ไปช่วยใน quest เสร็จปั๊บ Graphorn ตัวนั้นเนี่ยก็จะอยู่ในกระเป๋าอ่าจะไปอยู่จะอยู่ในกระเป๋าของเราเลย แล้วเอามาเป็นสัตว์ขี่ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ชอบ เราก็เอาไปไว้ในห้องต้องประสงค์ ดังนั้นในส่วนของการทำ quest เนี่ยเรา
Expelliarmus.
ก็จะได้ Graphorn ไปเก็บในห้องต้องประสงค์ละหนึ่งตัวแล้วแต่นะครับจะเก็บหรือจะใช้ก็ได้
Can't we talk about this? Bombarda.
Graphorn มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ เวลาวิ่งไปบนสนามเนี่ย เจอศัตรูอะไรก็ตามมันขวิดนะครับขวิดมันขวิดกระจุยกระจายหมดอะได้ damage เยอะใช้ได้อยู่ครับ แต่ก็ไม่ถึงขนาดทีเดียวตายนะ
Bombarda. I should think you'd be a bit weaker by now. Expelliarmus. Glacius. Bombarda. Expelliarmus. Glacius. Bombarda. Diffindo.
Here we go. You'll die before you have a chance. Ah, there you are. Protego! Incendio! Incendio! Cost us out.
เมื่อผ่าน quest มาแล้วอยู่ในขั้นตอนที่เราต้องการจะไปจับก่อนอื่นต้องหารังให้เจอก่อนนะครับซึ่งผมเจอรังของ Graphorn เนี่ยอยู่หนึ่งรังที่บริเวณนี้ นะยังไม่เจอยังไม่เจอรังอื่นนะครับเจอหนึ่งรังตรงนี้เราก็มาให้ใกล้ที่สุดครับแล้วก็เดินทางไปหาเขาเลย แล้วก็การจับ Graphorn เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับการจับ สัตว์ตัวอื่นๆนะครับอย่าง
This looks like trouble.
ถ้าเป็นสัตว์ตัวอื่นเนี่ยเราก็แค่เข้าไปแล้วก็ดูดเอาเลยก็ได้ถ้ามันง่ายถ้าถ้าระดับมันสูงขึ้นก็อาจจะใช้ เวทมนต์ทำให้เขาหยุดนิ่งแล้วก็ดูดเข้ากระเป๋าค่อยๆดูเป็นจังหวะนะครับแต่ว่า Graphorn เนี่ยไม่ใช่ตอนทำ quest เราก็ต้องสู้กับเขาตอนจับก็ต้องสู้เหมือนกันครับตอนแรกผมคิดว่าไม่ต้องสู้นะผมก็ย่องเข้าไปแล้วเอากระเป๋าดูดเลยเอาปรากฏไม่ใช่นะครับกลายเป็นว่าต้องสู้พอสู้ชนะอ่าพอสู้ชนะก็คือชนะจนให้เลือด Graphorn เลือดหมดไปเลย เขาก็จะขึ้นให้จับครับขึ้นปุ่ม F ให้จับถ้าเราเอากระเป๋ามาไว้ใน shortcut นะ กดจับทีเดียวครับไม่ยุ่งยากวุ่นวายแต่ว่าต้องสู้ให้ชนะก่อนครับ
Levioso. Glacius! Bombarda! Expelliarmus! Confringo! Diffindo! Glacius! Bombarda! Expelliarmus! Glacius! Bombarda! Expelliarmus! Glacius! Diffindo! Everything's all right now.
จับเสร็จแล้วก็เอากลับมาในห้องต้องประสงค์ ผมก็เอามาเลี้ยงไว้รวมกันกับรูมห้องของฟีนิกซ์ครับ เพราะว่าห้องอื่นๆมันเต็มแล้ว เห็นไหมเขาจะมีสองตัว ตัวแรกจะเป็นตัว quest ตัวเนี้ย The Lord เนี่ยเป็นตัว quest แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมจับมาได้ใหม่ แน่นอนว่ามันเป็นตัวผู้ทั้งคู่ ผมผสมพันธุ์ไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องรอ เดี๋ยวจะลองวนไปใหม่ว่าจะมีตัวเมียโผล่ไหม แล้วค่อยไปจับมาอีกทีหนึ่ง ถ้างั้นก็เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้การจับ Graphorn หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ